ซึ่งหลังจากที่ All Star อัปเดตมาเนี่ยหลายๆคนคงเห็นแล้วนะครับว่าผู้เล่นในช่วงแรก ได้พุ่งสูงขึ้นไปถึง 150,000 คน แต่ณตอนนี้ผ่านอัปเดตไปเพียงแค่ 2-3 วัน ผู้เล่นได้เหลือเพียงแค่ 60,000 คนเท่านั้น ซึ่งส่วนใหญ่นะครับ คนที่เลิกเล่น All Star ไปเนี่ย เขาก็จะไปเล่นในแบบของ Anime Vanguard กันเป็นส่วนใหญ่นะครับ ซึ่งณตอนนี้เนี่ย คนเล่น Anime Vanguard พุ่งสูงถึง 75,000 คน หลายๆคนก็น่าจะรู้แล้วนะครับว่า 2 map นี้ที่ตอนแรก All Star มาโคตรเหนือ ผู้เล่นพุ่งไป 200,000 300,000 คน แต่ตอนนี้ All Star กำลังจะตายแล้วครับ ซึ่งผมเองผมก็คิดว่าผมน่าจะเป็นหนึ่งในนั้น ที่จะเลิกเล่น All Star และย้ายไปเล่นในส่วนของ Anime Vanguard เหตุผลหลักๆที่หลายๆคน เลิกเล่น ผมคิดว่าอาจจะเป็นเพราะเรื่องนี้ครับ นี่เลย การการันตีของตัวระดับ Unbound ทั้งสองตัว ซึ่งปกติในตัว Unbound เนี่ย จะเป็นตัวที่ไม่มีการันตี ถ้าคนดวงดีเขาจะสุ่มไปแค่1,000ถึง2,000หรือแบบถ้าดวงดีสุดๆอ่ะ50เพชรเขาก็จะได้แล้วใช่ไหม แต่ถ้าคนดวง สวยๆ200,000 300,000 400,000 500,000 600,000 700,000หรือล้านหนึ่ง ตัวระดับ Unbound ก็อาจจะยังไม่ออก ซึ่งตรงนี้อาจจะเป็นที่ถกเถียงเป็นอย่างมาก เพราะว่าการที่เราเอาการันตีตัวระดับ Unbound หรือว่าตัวที่หายากที่สุดเข้ามาในเกม ทำให้หลายคนอาจจะคิดว่ามันไม่หายากแล้วหรือเปล่า เขาก็เลยเลิกเล่นกัน ในส่วนตัวของผมผมก็คิดแบบนั้นนะครับ เพราะว่ามันมีการันตีมันก็ถือว่าไม่ได้หายากเลยใช่ไหมเขาก็เลยแบบอาจจะเลิกเล่นกัน ซึ่งตอนนี้พวกนึงก็เนี่ย60,000นึงใช้อ้อใหม่ ซึ่งอันนี้ จากเดิมตอนแรกที่เขาเอาออกไปแล้ว แต่ก็ยังกลับมา ซึ่งอาจจะคิดว่าแบบ ตัว limited อาจจะไม่มีอยู่จริง ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ว่าพวกคิยูพวกอะไรอย่างนี้ มันกลับมาด้วยหรือเปล่า แต่ที่สำคัญคือ พุกลับมา และอีกเหตุผลหนึ่งนะครับ ที่ทำให้ผู้เล่น All Star น้อยลง และหันมาเล่น Anime Vanguard กันมากขึ้น เพราะว่า กราฟิกต่างๆที่สวยกว่า map ที่สวยกว่า และระบบ UI ที่ตอนนี้ถือว่าทันสมัยกว่า All Star มากๆ ดูดิทุกคน ซึ่งผมก็เข้าใจนะครับว่าทำไม All Star เขาถึงทำ UI เก่าๆ เพราะว่าเขาต้องการที่จะทำให้เรารำลึกถึงอดีตก็คือในช่วงที่ All Star มีผู้เล่นถึง 500,000 600,000 ตอนนั้นคือ ถือว่าเป็นช่วงที่ best ที่สุดของ map Tower Defense ทุก map ใน Roblox ก็คือ All Star Tower Defense แต่ในตอนนี้มันไม่ใช่แล้วนะทุกคนยุคสมัยเปลี่ยนไป UI เราก็ต้องสวยขึ้น ตามจริงตอนนี้ก็ถือว่าสวยแล้วนะ All Star แต่มันก็ ยังสู้ map อื่น กราฟิกยังสู้ map อื่นอะไรไม่ได้ ซึ่งสิ่งที่ผมพูดไปทั้งหมดก็เป็นเพียงแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้น และใครที่เลิกเล่นหรือว่ายังเล่นอยู่ แล้วก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาบอกให้เขาย้ายไปเล่น map อื่น ซึ่งขึ้นอยู่กับตัวเขาเองว่าเขาจะเล่น map นี้ต่อ หรือว่าเขาจะย้ายไป map อื่นสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ